ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mokose.com www.mokose.com
โทร 0846132424
โอเค วันนี้ได้รับรางวัลก็มีรางวัลนักแสดงนำชายสาขาละครเรื่องธรณีนี้มีใครครองครับผมก็แล้วก็มีเรื่องหนึ่งคือได้เป็นคู่กายครับผมก็เป็นหนุ่มที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็ได้รับ2รางวัลก็ขอบคุณดาราเดลี่ครับขอบคุณผู้จัดนะขอบคุณแฟนทุกคนที่โหวตเข้ามาขอบคุณพี่แหม่มขอบคุณป้าแจ๋วครับผมทีมงานนักแสดงทุกคนครับ
ปีนี้กี่รางวัลแล้วคะณเดชน์
ปีนี้ก็นี้รางวัลที่3นะครับ
ต้นปีอยู่เลย
ต้นปีอยู่เลย <laughs> ดีครับดีครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นโชคดีครับ
เมื่อกี้ได้เจอพี่เบิร์ดด้วย
ครับผมโอ้ ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับทำตัวไม่ถูกเหมือนกันครับผม
นั่งคุยกันเลย
ก็ผมก็ไม่รู้ผมก็แบบคือพี่เบิร์ดคงรู้ว่าผมเกรงแหละเขาก็เลยแบบชวนคุยอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ว่า ก็ดีใจครับที่ได้เจอพี่เบิร์ดใกล้ๆแบบนี้ครับ
ได้ปรึกษาพี่เบิร์ดนั่งคุยคู่กรรมอะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีคุยครับคุยเมื่อกี้ไงก็แบบว่าพี่เบิร์ดก็บอกตอนที่เล่นพี่เบิร์ดเป็นยังไงเรื่องจริงๆแล้วแบบโกลเลียนเป็นตัวละครเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ยิ่งเราได้รางวัลเยอะๆเพื่อนเยอะขึ้นเนี่ยมันทำให้เรากดดันในการทำงานต่อไปไหมคะ
ไม่นะครับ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 ก็ไม่ได้กดดันอะไรแต่ว่าก็เป็นเหมือนกับกำลังใจมากกว่าเป็นเหมือนกับรางวัลของการทำงานนะก็ไม่ใช่แค่ส่วนตัวผมอย่างเดียวแต่ว่าหมายถึงว่าทุกๆคนหมายถึงทีมงานหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายด้วยครับผม
มีข่าวว่าเราจะไปซื้อบ้านรั้วเดียวกับญาญ่า
อ๋อไม่ครับไม่มีครับ
มีโครงการจะซื้อบ้านไหมคะ
ไม่มีโครงการจะซื้อบ้าน
แต่ในข่าวบอกว่าซื้อใกล้กันเลย
ไม่มีครับไม่มีผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยครับ
ว่าจะซื้อที่
ที่มอง
ไม่มีเลยครับไม่มี
หรือมีโครงการจะย้ายบ้านหรือเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีผมก็มี2ที่คือกรุงเทพกับขอนแก่นแล้วบ้านตอนนี้ก็ไม่ซื้อแล้วพี่
แล้วที่ข้างๆขอนแก่น
ญาญ่าเขาจะซื้อบ้านอย่างนี้เราได้ให้คำแนะนำ
ไม่มีเลยครับไม่มี
หรือว่าเป็นโครงการของคุณแม่หรือเปล่า
อันนี้ไม่น่าจะใช่ครับไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะซื้อบ้านอยู่ใกล้กันหรอกพี่
ไม่ได้รั้วติดกันอย่างที่เป็นข่าว
ไม่มีครับไม่มีครับ
แปลกใจไหมเอ่ยค่ะ
ก็แปลกใจแต่ว่าเหมือนกับเคยได้ยินตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ไปสัมภาษณ์ตรงนั้นที่แล้วก็ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน ไม่ได้ไปดูเลยครับผม
อาจจะเป็นเพราะแบบบัญชีเดียวกันคนก็เลยโยง
อาจจะเป็นเพราะเรื่องทำบุญมากกว่าอะไรเงี้ย
แล้วเดินมีข่าวนะคะว่าเราคุยแทงโก้กับสาวประเภทสอง
อ๋อ ครับผมครับ
อันนี้เห็นหรือยัง
จริงๆข่าวนี้ก็ตอบไปแล้วนะว่าจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คุยจริง แต่ว่าคุยกันเหมือนกับว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนผมที่มอรังสิตแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรใช่
ก็คุยจริงแต่ว่าเป็นเพื่อนที่อยากจะคุยกับเรา
คือใช่ครับก็เหมือนแฟนคลับทั่วไปครับพวกผมก็เจออย่างนี้บ่อยเหมือนกันแบบเอาโทรศัพท์มาให้ FaceTime บ้างคุยแทงโก้บ้างอะไรเงี้ยครับผมแล้วบางคนก็อาจจะแคปหน้าจอไปก็มีเยอะนะฮะแต่ที่เป็นข่าวเพราะเขาอาจจะเป็นสาวประเภทสองโทษทีครับที่ผมไม่ใช้คำนี้
แต่เป็นเพื่อนเราใช่ไหมคะคนนี้
คนนี้ไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าเพื่อนผมอะเขารู้จักกับคนนี้แล้วเขาก็เอามาให้คุยอะไรเงี้ย
ต่อไปจะระวังไหมคะว่าจะไม่คุยอะไรแบบนี้
ก็ไม่นะฮะผมก็น่าจะคุยไปครับก็น่ามันก็เป็นอะไรที่ดีๆนะความรู้สึกดีๆ
แต่ด้วยความที่เป็นความบริสุทธิ์ใจทั้งคู่เลยไม่มีอะไรไม่เสีย
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ไม่มีอะไรครับ
ณเดชน์ค่ะขอถามอีกอันนึงของยูนิลิเวอร์ค่ะ ก็คือพรีเซนเตอร์ต่อไปเนี่ยเป็นพี่บอย ปกรณ์ที่แบบว่าจะมาเสียบแทนเรา
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่ายังไงสำหรับ Unilever ก็ต้องให้พี่เอหรือว่าผู้ใหญ่คุยกันเองดีกว่า ผมก็ทำงานหนักอยู่แล้วทุกวันนี้อะไรเงี้ยไม่อยากจะคิดเรื่องพวกนี้มากครับผม
แสดงว่าเรายังไม่รู้มีการต่อหรือไม่ต่อหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันต้องให้ผู้ใหญ่คุยกันแหละครับผมใช่ใช่
หลังจากหมดเดือนมิถุนายนนี้ก็คือเรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ
ผมจริงๆผมสำหรับเคลียร์สำหรับตัวของ Unilever Clear เนี่ยยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
แต่คนเป็นพี่บอย
ไม่เครียดเลยพี่ไม่เครียดเลย
แต่สมมติถ้าเป็นพี่บอยจริงๆเราโอเคไหมคะ
ยินดีกับพี่บอยด้วยซ้ำฮะใช่ครับผมใช่
โอเคเลยใช่ไหมคะ
เห็นไหม
โอเคจะค่ะ
อ่า
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว